ทุ่งนาแดนนี้ไม่มี ทุ่งนาแดน
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอา cut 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 เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม
อืม นั่นละบ่พากันกินน้ำ อืม
โทษน้ำแล้ว รับน้ำอะไรดีครับ
ขอน้ำส้มครับ
อ่ะโอเค
ไอดอลของผมคืออ่าหมอลำชื่อดังข้างหนึ่งครับชื่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำคนนั้นเขาเคยตั้งคณะหมอลำมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
คณะอะไรนะ
อ่าทวีศักดิ์เรืองศิลป์ครับเหมือนได้เคย
โอ้โหชื่อดังมากเลยใช่ไหม
สมัยนั้นก็ดังที่สุดในหมู่บ้านแล้ว สวัสดีครับน้องฟิล์มณัฐพลครับอายุสิบแปดปีครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้เรียนจบยังครับนี่
ครับ อ่าตอนนี้อยู่ม หกครับ
มหก
ครับผม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบครับ
อ้าวแล้วยังไงครับวางแผนยังไงฮะ
drop ไว้ครับผม
drop ไว้ด้วย
ใช่ครับ
เอ้ยอยู่กาฬสินธุ์อยู่บ้านเดียวกับพระเอกฮอดดี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันเลยรู้จักพระเอกฮอดดี้มาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นน้าครับ
<laughs>
เป็นน้าหลานกันครับ
อ๋อเป็นหลานของพระเอกฮอดดี้
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงอยากจะมา เป็นหมอลำ
อ่าอันดับแรกเลยก็คือมีน้าเป็นแบบอย่างครับมีคุณน้าเป็นเป็นแบบอย่างนะครับ
อืม
เวลาแต่น้อยๆจั่งซี้เวลาน้ามาลำแถวแถวบ้านก็จะไปเบิ่งจั่งซี้ครับมันก็เลยซึมซับมาเฮ็ดให้มักครับผม
อืมซึมซับมาได้ข่าวว่าเราอยากจะมานานแล้วแหละ แต่น้าไม่ให้มา
ใช่ครับ ครับ
เพราะอะไรครับ
อ่าเพราะว่าก็ยังยังสอบยังเรียนอยู่ครับช่วงนั้น ซึ่งมันมันก็จะจบจะจบแล้วครับเพราะว่าอยู่ในช่วงสอบปลายภาคพอดีครับก็เลยเลือกที่จะสอบให้มันจบก่อนครับ
เราเคยขึ้นร้องเพลงตามงานตามอะไรแบบเวที
ก่อนหน้านี้ก็มี ประกวดไมค์ทองคำครับ
อืม
ก็ได้เข้ารอบหกสิบคนสุดท้ายครับ
หกสิบคนสุดท้าย
และก็ประกวด วงประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทย มัธยมครับ ได้แชมป์ระดับชาติสองปีซ้อน
อืมเป็นเพลงลูกทุ่ง
ใช่ครับลูก
เพลงอะไรที่เราร้อง
อ่ามีเสรีขอพรแล้วก็ รอยไถแปรครับ
เอาลองสักเพลงซิเพลงอะไรก็ได้
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มี ทุ่งนาแดน
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอา cut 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 เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม
อืม นั่นละบ่พากันกินน้ำ อืม
โทษน้ำแล้ว
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นหน้าที่ร้าง นั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว เห็นเขี้ยวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน
รับน้ำอะไรดีครับ
ขอน้ำส้มครับ
อ่ะโอเค แล้วเราคิดยังไงกับการที่เรามาได้ออดิชั่นกับสาวน้อย ตอนนั้นคือเราน้าแนะนำเรายังไงอะไรยังไงยังไง
อันดับแรกเลยคือตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็หลังๆมาหลังจากได้ได้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เริ่มผ่อนคลายเพราะว่าพี่ๆทุกคนในวงก็เป็นกันเองครับน่ารักพี่ๆทุกคน friendly ครับ
เราเคยคิดไหม เราเป็นหลานของพระเอกฮอดดี้เนี่ย เฮ้ย ถ้าเราออดิชั่นไม่ผ่านเราจะทำยังไง เราเราจะใช้เส้นไหม เราใช้เส้นไหมนะตอนนี้
อันดับแรกเลยคือบ่บ่เคยคิดเลยว่าเจ้าของเจ้าของจะมายืนจุดนี้นะครับแล้วก็เข้ามานี่บ่ได้เข้ามาเพราะว่าใช้เส้นน้าเลยครับเพราะว่าเข้ามาก็เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับก็มาออดิชันเหมือนกับทุกๆคนเลยครับออดิชันหน้าเวทีให้บอสฟังให้พ่อโจฟังครับ
อืม ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
อ่าวันนั้นร้องไปหลายเพลงมากเลยครับ
อ๋ออ้าวร้องให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ครับ
สักหนึ่งเพลงที่เราคิดว่าเราร้องเพราะ
ยังเมื่อยบ่ได้ถ้าคนของใจยังบ่หายจนสิเอาเสียงเพลงพาบูพามนเอาคำว่าจนดนไปทุกทีก็เมื่อยอยู่เนาะก็ท้ออยู่ดอกแต่ถอยบ่มีเฮ็ดนาแฮ่งเมื่อยกว่านี้ท่องคำคำนี้ยามใจเอ่ยท้อ
อื
ครับผม
มอันนี้ครับขอถามหน่อยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราออดิชั่นไม่ผ่านเราจะทำยังไง
ถ้าออดิชันบ่ผ่านก็คิดว่าจะเสียใจเติบอยู่ครับอันดับแรกแล้วก็อันดับสองก็คือย้านย้านหน้า <laughs> ขายหน้าอยู่ครับ
แล้วถ้าเราไม่ผ่านเราจะทำอะไร
ถ้าบ่ผ่านก็คิดว่าจะมามาเรื่อยๆครับมาออดิชันเรื่อยๆทุกทุกที่ที่มีโอกาสนะครับ
เออ
เพื่อกะกลับไปฝึกฝนพัฒนาเจ้าของแล้วก็จะกลับมาเรื่อยๆอยู่ครับ
เออ เออ เรามีไอดอลไหมครับ ไอดอลของเราคือใครครับ
ไอดอลของผมคืออ่าหมอลำชื่อดังท่านหนึ่งครับชื่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำคนนั้นเขาเคยตั้งคณะหมอลำมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
คณะอะไรนะ
อ่าทวีศักดิ์เรืองศิลป์ครับเหมือนได้เคย
โอ้โหชื่อดังมากเลยใช่ไหม
สมัยนั้นก็ดังที่สุดในหมู่บ้านแล้วครับผม
เคยดูไหมครับ
โอ้ตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่เลยครับ
เออ หมอลำคนนั้นคือใครครับ
พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับผม
อันนี้คือบังคับพูดนะครับ แต่คือไอดอลจริงๆก็คือ
มีพ่อโจเป็นไอดอลครับเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เพิ่นเพิ่นสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นรุ่นใหม่หลายๆคนครับที่ที่เล่นโซเชียลนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้โซเชียลเป็นเป็นสิ่งหลักเลยครับที่ที่เฮ็ดให้ทุกคนมีมีชื่อเสียงมีรายได้เนาะครับ
อืม อืม
ก็มันง่ายครับในการในการสร้างรายได้นู่นนั่นนี่เพราะว่าผ่านทางโชโซเชียลจั่งซี้นะครับ
อื
ก็มีเพิ่นเป็นเป็นแรงบันดาลใจครับเพราะว่าเพิ่นเก่งครับ
ม เออ เออ อ่ะ เราพูดถึงน้าเราบ้าง น้าเรานี่ก็คือพระเอกเบอร์หนึ่ง <laughs> สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือคนแรกไงที่ประกาศเออ
ใช่ครับ
พระเอกน้าเราสอนอะไรเราบ้าง
อันดับแรกเลยคือน้าก็คอยบอกอยู่ตลอดครับ แต่ว่าบ่ได้สอนแบบว่าจนจับมือสอนเลยครับบ่ได้บ่ได้ประมาณบ่ได้ปานนั้นครับ แต่ว่าส่วนมากผมก็จะใช้แบบครูพักลักจำมากกว่าครับ จำบ่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าเฮ็ดผม วิถีชีวิตอิหยังต่างต่างจั่งซี้ครับ ก็จะจำมาจากน้าครับ
อืม โอเคครับ อ่ะ ฝากเนื้อฝากตัวให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะ
ครับ จั่งใดก็ฝากเด็กน้อยผู้นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทีมงานดาวรุ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ เอฟ ซี ของน้าผมเองนะฮอดดี้ทวีศักดิ์นะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องฟิล์มณัฐพลไว้อีกจักคนแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะอะไรถามต่อนะ